วันนี้จะพามาทำน้ำดีท็อกซ์สูตรของบอสพรนะคะ คุณชนิตาแดงวิชัยเจ้าของบริษัทนพเก้าไทยแลนด์นั่นเองนะคะ ในนี้นะคะมีชานพเก้า2ซองค่ะ เป็นชาสมุนไพรนะคะ ไม่มีคาเฟอีนนะคะ และประกอบไปด้วยสมุนไพรถึง 9 ชนิดอยู่ในนี้ 2 ซอง ต้มไว้แล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ และตอนนี้นะคะกระแตก็จะเทน้ำนะคะลงไปค่ะ สีของเขาเป็นสีแดงธรรมชาติมาจากกระเจี๊ยบนะคะ และสีของเขาเนี่ยอาจจะไม่แดงเท่ากันขึ้นอยู่กับว่าการเก็บของแต่ละฤดูกาลนะคะ อันนี้อาจจะเป็นกระเจี๊ยบส้มสักนิดนะคะ นี่คือน้ำมะขามค่ะ น้ำมะขามเปียกที่ต้มแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เกลือฮิมาลัยเข้าไปนะคะ ครึ่งช้อนชาตามด้วยน้ำตาลนะคะ ก็คือหญ้าหวานนั่นเองนะคะ ต้มไว้แล้วแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ กระแตจะทำให้นะคะ น้ำสมุนไพรนพเก้าของเราเนี่ยเป็นน้ำสมุนไพรดีท็อกนะคะ แนะนำว่าดื่มตอนท้องว่างนะคะทำให้เป็นสมุนไพรที่เต็มไปด้วยนะคะ ลดสัดส่วนไม่พอนะคะ ยังได้วิตามินซีเข้มข้นขึ้นอีกนะคะ กระแตเทลงไปเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ กระแตจะใส่ลงไปนี่เลย 3 ช้อนโต๊ะใหญ่ ๆ เลย เป็นไงบ้างคะ สูตรนี้ไม่หวงนะคะ ใครเอาไปทำได้เลยนะคะ เป็นสมุนไพรออร์แกนิกนะคะ แนะนำว่าใช้สมุนไพรที่เป็นออร์แกนิกดีกว่านะคะเพื่อนๆค่ะเท่